สวัสดีครับ การทดลองนี้มีชื่อว่า เทียนไขกระหายเลือดครับ
เด็กๆควรมีผู้ปกครองในการดูแลนะครับ ขั้นตอนแรกวางเทียนไว้บนจาน
เทน้ำลงไปนะครับ
จุดไฟ และเอาบีเกอร์ครอบเทียนไขครับ เทียนไขดับและน้ำในบีเกอร์สูงขึ้น เพราะ แรงดันภายในบีเกอร์น้อยกว่าแรงดันจากภายนอกทำให้แรงดันจากภายนอกดันน้ำในบีเกอร์ให้สูงกว่าน้ำภายนอกครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะทดลองเรื่องเส้นผมเต้นระบำครับ
วัสดุที่เราจะมานำในการทดลองอันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเส้นผมค่ะ แล้วก็เศษวัสดุก็คือกระดาษนะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาถูกับเส้นผมของเราค่ะ จะเกิดผลการทดลองก็คือ ลูกโป่งสามารถดูดเส้นผมขึ้นมา แล้วก็ดูดกระดาษขึ้นมาได้ด้วยนะคะ การทดลองนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตค่ะ ไฟฟ้าสถิตนั้นก็คือการ ที่วัตถุสองชนิดนะคะ มาเสียดสีกันจนทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายประจุ และทำให้มันดูดวัสดุนั้นติดขึ้นมาได้ค่ะ
แต่ว่าพี่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็ระวังนะคะ ถ้าถูแรงเกินจะเป็นอย่างนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองเรื่องจรวดยาลดกรดครับ
นำผงยาลดกรดใส่กระดาษทิชชู่ และนำไปติดกับฝากล่องฟิล์มค่ะนำน้ำใส่กล่องฟิล์มค่ะ และนำฝาปิดค่ะ นำคว่ำเราสังเกตผลค่ะ
ครับผมจากการทดลองนี้นะครับ ว่าจรวดยาลดกรดของเราสามารถพุ่งขึ้นไปในอากาศได้นะครับ ซึ่งก็เป็นผลมาจากปฏิกิริยาระหว่างยาลดกรดกับน้ำนะครับ ที่เป็นแรงส่งให้พุ่งขึ้นไป ก็การทดลองนี้ก็จะเหมือนกับการส่งจรวดขึ้นสู่อวกาศนะครับ ที่ต้องใช้แรงส่งจากเบื้องล่าง